สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับคลิปนี้ผมอยู่ที่หอชมฟ้ามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะครับเดี๋ยววันนี้จะพาเดินชมหอชมฟ้ากันนะครับ นะครับในการขึ้นชมหอนะครับก็คือจะมี อัตราค่าบริการด้วยนะครับสำหรับผู้ใหญ่นะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราอยู่ด้านหน้าแล้วเดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันนะครับ นี่ครับได้ตั๋วมาแล้วเนาะ ผู้ใหญ่25 บาทนะครับ เด็กไม่เกิน120เซนนะครับ ขึ้นชมฟรีนะครับ ดูนะครับท่านผู้ชม ขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะถือว่าเป็นการวัดใจกันเลยทีเดียวนะครับ
โอ้ยสูงมากเลย
นี่ครับ มีอีกนะครับด้านบน ค่อนข้างสูงนะครับท่านผู้ชม น่าจะประมาณ ตึก8ชั้นนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงชั้นบนแล้วนะครับก็กว่าจะถึงก็เหนื่อยนะครับเหนื่อยพอสมควรเลยเนาะด้านบนก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับ ให้การต้อนรับและก็ ให้การดูแลให้คำแนะนำนะครับหอนี้มีความสูงประมาณไหนได้ครับ
25 เมตรครับ
25 เมตร
ครับสูงมาประมาณได้ชั้น
อ๋อซึ่งประมาณตึก8ชั้นเนาะ
ครับถึงประมาณแล้วก็ทางเดินมาข้างบนนี่ประมาณ100
โอเค
200 เมตรครับไม่เกิน
อ๋อครับผมระยะทางเดิน
ครับมันด้านบนนี่ครับทางตรงแล้วก็ทางขวาทางออมทางซ้ายนี่ครับจะเห็นแนวเถือกเข้าล้วงครับ
เถือกเข้าล่วงอยู่ด้านนู้น
ใช่ครับนี่
นะที่เห็นอยู่เลยนะ
เป็นเข้าล้วง
ขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ด้านนู้นนะครับที่ผมหั่นกรองไปนะครับก็คือจะเป็นเถือกเข้าล่วงนะครับรู้สึกว่าด้านเถือกเข้าล่วงนะครับที่เห็นอยู่ฝนจะตกเนาะโอเคนะครับก็ ถือว่าเป็นความสูงที่วัดใจกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับคนที่มาครั้งแรกเนาะ
อนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ถึงผู้ใช้บริการหอชมฟ้าทุกท่านนะคะ หากท่านไหนสนใจจะนั่งรถไฟฟ้านำชมรอบอุทยานนะคะ ตอนนี้รถไฟฟ้าเที่ยวสุดท้ายนะคะ มารออยู่บริเวณทางเข้าหอชมฟ้าแล้วนะคะ
โอเคนะครับตอนนี้เราก็อยู่ด้านบนสุดนะครับของหอชมฟ้าสกายวอล์คของวลัยลักษณ์นะครับด้านล่างนะครับด้านล่างที่เห็นอยู่ก็คือจะเป็นเข้าล่วงนะครับ ก็ตอนนี้นะ ด้านเข้าล่วงก็น่าจะมีฝนตกอยู่นะครับเลยเห็นไม่ชัดเนาะ โอเคนะครับนี่ครับบรรยากาศประมาณนี้เลยนะครับช่วงนี้ก็อาจจะมีนักท่องเที่ยวนะครับขึ้นมานะผู้คนมาท่องเที่ยวกันเป็นระยะนะครับเมื่อกี้นะครับเราก็อยู่ที่จุดสูงสุดแล้วนะครับ
มาถึงหอชมฟ้านะคะ หากนักท่องเที่ยวจอดรถเสร็จแล้วนะคะสามารถเดินตรงมาซื้อตั๋วบริเวณสีเขียวเพื่อซื้อ
ความสูงที่ 25 เมตร หรือว่าตึก ประมาณ 8ชั้นนะครับ ดูบรรยากาศกันนะครับตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับมา เที่ยวกันเรื่อยๆนะครับ เถือกเข้าล่วงนะครับที่เห็นอยู่ด้านโน้นครับ ด้านโน้นนะครับก็คือเป็นทางเดินนะครับที่เดินมาเมื่อกี้เนาะเป็นทางขึ้นนะครับแล้วก็ทางนี้นะครับที่ผมยืนอยู่นะครับจุดนี้ นี่ครับก็เป็นทางลงนะครับ เนาะเดี๋ยวถึงเวลาที่เราจะลงไปแล้วนะครับก็มาเที่ยวกัน ตามเวลาที่เหมาะสมนะครับพอเหมาะพอควรนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาชมนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ก็พาชมบรรยากาศเล็กๆน้อยๆเนาะคลิปนี้หากถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับหากผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ